แม่ครับ เดี๋ยวผมกับตองจะไปข้างนอกกันนะครับแม่
อ้าวพวกแกจะไปไหนกันหรอนี่มันได้เวลากินข้าวแล้วนะ
คือว่าเราสองคนมีนัดกับเพื่อนนะคะจะไปกินข้าวข้างนอกกัน คงไม่ได้กินข้าวกับแม่นะคะวันนี้
แต่แม่ทำอาหารไว้เยอะเลยนะลูก
อ๋อแม่คะ คือตองลืมบอกแม่ไปเลยอะค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวว่างๆเนี่ยแม่ช่วยเข้าไปในห้องเราสองคนหน่อยนะคะมันมีเสื้อผ้าอยู่ในตะกร้าเยอะมากเลยอะแม่ช่วยเอาไปซักให้หน่อย
ได้สิลูกเดี๋ยวแม่จัดการให้นะ
แต่ว่าแม่ต้องระวังหน่อยนะคะแม่อย่าไปซักเครื่องนะคะถ้าซักเครื่องเนี่ยมันไม่ค่อยสะอาดซักมือดีกว่าค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งทีมเนี่ยเขาก็มีพวกชุดสูทเยอะมากแม่ก็ช่วยเอาไปรีดให้เขาหน่อยค่ะรีดเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บใส่ตู้ได้เลยแต่แม่ต้องระวังให้ดีนะคะถ้าแม่จะเข้าห้องเนี่ยแม่ต้องค่อยๆเปิดนะคะแล้วก็ทำอะไรให้มันเบาๆด้วยเดี๋ยวลูกตื่นขึ้นมาจะแย่
เดี๋ยวก่อนสิ พวกแกอยู่กันก่อนนะแม่มีเรื่องอยากจะคุยกับพวกแกหน่อย
ไว้ค่อยคุยหลังจากเรากลับมาได้ไหมอะคะ
ไม่ได้นะลูก แม่จะต้องคุยเดี๋ยวนี้แล้วก็คุยตอนนี้เลยลูก
งั้นถ้าแม่มีอะไรเนี่ยแม่รีบพูดมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมกับตองต้องไปทำธุระต่อครับแม่
เออ
นั่งก่อนเลยนะ
แม่ก็อยู่กับพวกแกมาตั้งสิบปีแล้วใช่ไหมลูกมีหลายเรื่องที่แม่อยากจะพูดแต่แม่ก็อดทนที่จะไม่พูดแต่วันเนี้ยแม่ทนไม่ไหวแล้วจริงๆแม่ต้องพูดกับแก
แม่มีเรื่องอะไรแม่ก็พูดมาเถอะค่ะ
แม่ตัดสินใจแล้วนะลูกแม่จะกลับไปอยู่บ้านนอก
อะไรนะคะ จะกลับไปอยู่บ้านนอกจะกลับไปทำไมอะคะแม่แม่ก็อยู่ที่นี่ดีๆไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับแม่ แล้วถ้าแม่กลับไปเนี่ยแล้วหลานใครช่วยดูแลครับแม่
แม่ก็ดูแลหลานมาจนโตแล้วต่อไปแกก็เลี้ยงหลานและดูแลตัวเองกันเถอะสิบปีก่อนพวกแกก็โทรหาแม่ แม่ก็รีบเก็บของมาอยู่ที่นี่พอรู้ตัวอีกทีก็สิบปีมาแล้วตลอดสิบปีที่ผ่านมา แม่ทุ่มเทให้พวกแกแค่ไหนพวกแกก็น่าจะเห็นแต่แม่ได้การยอมรับจากพวกแกไหม แม่ทำอะไรก็ไม่เคยดีสักอย่าง แม่ตื่นเช้ามืดซักผ้าทำกับข้าวหุงข้าวทำความสะอาดบ้านทุกอย่างแต่ตลอดสิบปีที่ผ่านมา แม่กลับไม่ได้อะไรตอบแทนเลย
นี่แม่พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะคะ ก็บ้านอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะแม่
ตองอย่าพูดแบบนั้นสิ
ตอง ทีมแม่แก่แล้วนะลูกตอนเนี้ยแม่อายุหกสิบห้าแล้วหัวแม่ก็กำลังจะงอกแล้วนะลูก แต่ที่แม่ทนไม่ได้จริงๆก็คือพฤติกรรมของพวกแก วันๆแม่ทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านแต่พวกแกกลับไม่เคยทำอะไรเลย แกก็มีแต่สั่งแม่เหมือนแม่เป็นคนใช้ของพวกแก แม่ไม่เหนื่อยหรอก แต่แม่ทนไม่ไหว ที่พวกแกมองข้ามแม่แบบนี้ แม่จะอยู่ไปทำไม ถ้าไม่มีใครมองเห็นค่าของแม่
แม่ครับ ถ้า พวกเราทำอะไรให้แม่ไม่สบายใจอ่ะหรือแม่ไม่โอเคอ่ะพวกเราจะปรับปรุงตัวนะครับแม่
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าแม่ไปจริงๆอ่ะใครจะช่วยดูแลลูกให้เราล่ะคะ
ใครกำหนดเหรอ ที่ต้องให้ปู่ย่าตายายคอยเลี้ยงหลานให้ ที่ฉันทนไม่ได้ ก็เพราะท่าทีของพวกแกต่างหาก เราต่างคนก็ต่างยุคสมัยกัน เราก็มีวิถีชีวิตของตัวเอง พวกแกก็มีแบบของพวกแก แม่ก็มีแบบของแม่ เช้าๆแม่ก็ต้องทำอาหารเงียบๆ แม่รู้สึกแม่เหมือนหนูแอบออกมาจากรู กลัวทำเสียงดัง แล้วก็กลัวพวกแกตื่น โดยเฉพาะแกเลยนะตอง แกก็เอะอะและทำหน้าบึ้งใส่แม่ ตอง แม่กลัวแกจริงๆนะลูก ตอนแม่ทำอาหารให้ แกก็บอกว่ามันจืดไป ตอนแม่ผัดผักให้ แกก็บอกว่าไม่มีรสชาติ ถ้าแม่ไม่ทำให้ พวกแกก็ไม่ยอมทำเอง อย่างเรื่องเสื้อผ้า แกก็บอกว่าแม่ซักผ้าไม่สะอาดสกปรก ถ้าแม่ไม่ทำให้แก แกก็ไม่ยอมซักเอง แล้วแถมแม่ยังโดนว่าน่ารังเกียจอีก
รังเกียจ ใครรังเกียจแม่คะ ต้องไปรังเกียจแม่ตอนไหน
ฉันใช้ผ้าเช็ดหน้าของฉัน เช็ดหน้าให้หลาน แกก็บอกว่าสกปรก และพอฉันใช้ตะเกียบป้อนหลานฉัน แกก็บอกว่าไม่สะอาด สมัยทีมยังเล็ก ฉันก็เลี้ยงทีมแบบนี้เหมือนกัน
แม่คะ แต่แม่จะมาเปรียบเทียบแบบนี้ไม่ได้นะคะนั่นมันสมัยเก่า เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แบบนั้นกันแล้วค่ะ มันก็ต้องทำอะไรที่มันทันสมัยบ้างสิคะแม่ จะไปทำแบบเดิมได้ยังไง
ตองลูก ตองลองไปถามพ่อแม่ของตองดูนะ ว่าเขาเลี้ยงตองมาแบบนี้ไหม แม่ก็แค่เป็นคนแก่บ้านนอก ไม่มีการศึกษาอะไร และก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แม่ก็ใช้ชีวิตแบบของแม่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ถ้าแกอยากให้แม่เปลี่ยน แกก็ช่วยพูดดีๆกับแม่หน่อยได้ไหม อย่างวันก่อน แม่พาหลานไปเดินเล่นที่สนาม หลานหกล้มลง แกก็ว่าแม่โวยวายใส่แม่ แม่ถามแกหน่อยเถอะ คนเป็นปู่ย่าตายาย ถ้าเห็นหลานล้ม ใครๆก็เป็นห่วงหลานกันทั้งนั้นแหละ
แม่ครับ แม่อย่าถือสาตองเลยนะครับ ตองเขาแค่รักลูกแล้วก็ห่วงลูกมากจริงๆครับแม่
ทีม แกไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ แม่ดูจากท่าทีของพวกแกสองคนแล้ว พวกแกคงเลี้ยงแม่ไม่ได้หรอก สู้แม่กลับไปอยู่บ้านนอกของแม่ดีกว่า ตอนนี้แม่ยังมีแรงทำงานได้อยู่ แม่ก็จะหาเงินเก็บไว้กินยามแก่เฒ่าของแม่ ส่วนพวกแกก็ใช้ชีวิตของพวกแกไปเถอะ แม่จะกลับไปอยู่บ้านนอกของแม่แล้ว ฉันขอถามทุกคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยนะคะ ว่าคุณอยากให้แม่นิดอยู่เลี้ยงหลานต่อไปไหมคะ หรือว่าจะให้แม่นิดกลับไปอยู่บ้านนอก ช่วยคอมเมนต์มาบอกแม่นิดหน่อยนะคะ อย่าคิดอะไรกันมากนะคะ ตอบมาแค่สนุกสนุกกันค่ะ
แม่ครับ ผมต้องขอโทษแม่จริงๆนะครับ ที่ผมปล่อยให้เรื่องนี้มันนานขนาดนี้ และผมก็ไม่เคยใส่ใจในพฤติกรรมของตัวเองเลย ปล่อยให้แม่ต้องอดทนทำงานบ้านหนักอยู่คนเดียว แต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยผมสัญญานะครับแม่ ว่าพวกเราเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเอง เราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับแม่ เดี๋ยวผมจะจ้างแม่บ้านมาช่วยแม่ทำงานบ้านนะครับ แล้วผมเนี่ยจะจัดตารางทำอาหารให้เป็นรอบ และใครทำหน้าที่อะไรเนี่ยผมจะแบ่งให้ชัดเจนเลยครับแม่ แล้วผมก็จะแบ่งเวลาในการทำงานแล้วก็เลี้ยงหลานให้เป็นระบบ แบบนี้แม่จะได้ไม่ต้องแบกอยู่คนเดียวไงครับ
แม่คะ ตองขอโทษจริงๆนะคะที่ที่ผ่านมาตองพูดกับแม่รุนแรงแบบนั้นน่ะ คือช่วงนี้ตองก็เครียดอะค่ะแต่ว่าตองไม่ได้คิดอะไรนะคะ ตองก็แค่อยากจะให้บ้านมันสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยก็แค่นั้นเองอะแต่ว่า ตองอาจจะพูดกับแม่ไม่ดีมากเกินไปหน่อยอะ แต่ตองสัญญานะคะว่าตองจะปรับปรุงตัวแล้วตองก็จะเรียนรู้วิธีของแม่ แล้วตองก็จะไม่พูดจารุนแรงให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจแบบนั้นแล้วค่ะ
ตอง ทีม พวกแกพูดจริงใช่ไหมลูก แกอย่าแค่สัญญากับแม่นะ แม่ไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิมนะลูก
จริงสิครับแม่ เราจะเริ่มแต่วันนี้วันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแม่บ้าน และตัวผมเองเนี่ยก็จะช่วยแม่ซักผ้า จัดแจงค่าใช้จ่ายต่างๆให้เรียบร้อย แล้วทุกอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีมื้อครอบครัวกันครับ เพื่อให้แม่ได้เห็นว่าพวกเราสองคนเนี่ยปรับปรุงตัวจริงๆ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าตองพลาดเนี่ย ตองยอมให้แม่ว่าเลยก็ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าตองยังทำไม่ดีอีก เราจะต้องนัดคุยกันใหม่ทุกเดือนค่ะแม่
งั้น แม่ขอเงื่อนไขสักสามข้อได้ไหมลูก หนึ่ง พวกแกต้องจริงใจกับแม่ สอง แกต้องมีมุมเล็กๆในบ้านให้แม่ ที่แม่นั่งเล่นกับหลาน โดยที่แกไม่ต้องตะโกนด่าว่าแม่ ข้อสาม แม่ขอสิทธิ์กลับบ้านนอกของแม่ ถ้าแกไม่พร้อมจริงๆ
ได้ครับแม่ ผมยอมรับเงื่อนไขของแม่นะครับ
ใช่ค่ะ ตองก็ยอมค่ะ เราสองคนยอมรับเงื่อนไขของแม่นะคะ
ความกตัญญูไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการเห็นคุณค่ากันและกันในทุกวัน